สวัสดีทุกคน อยู่กับซันแนทแล้วก็ซิงเกิลนะครับ สักครู่นึงคนทีนี้เขา on เข้ามาแหละ น่าจะยังยิงไปไม่กี่ตัวหรอกครับ นี่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทาง YouTube ซันแนทนะครับทุกคน โอ้โห ถ้าผมจะแต่งตัวแบบนี้ครับ ไอตัวชมพูเมื่อกี้นะ ผมว่าน่ารักดี มีฟรีตัวหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ผมจะแต่งตัวเนี้ยนี่เลยแต่ตัวผู้ชายมันไม่สวยนะครับผม เอาโปรดิฮะ คนมายิงกำแพงอ่ะ เนี่ย ปะ เกือบไม่ตายไว้ทุกคน โอ้ย เอาวะ
Double kill.
น่าเจอ โคตรเยอะ
Headshot.
โอ้แตกคือมันยิงกำแพงไงทุกคน โทษนะครับ คือดูออกก็โปรแหละ โอ้จบแล้ว ตายซากคู่เลย มันเนียนทุกคน โธ่ไม่ตายเฉย เอาเฮ้ย โอ้โห เน็ตไม่ดีหรือยังไร อืม ไหวหรือเปล่า ตายหก อืม
Grenade. Double kill.
มันกระตุกอะทุกคนตัวนั้นอะ
Headshot.
เฮ้ย ทุกคนตูตายเฉยเลย ดูมันโดดดิ ดูมันโดดดิ คือมันโปรแน่นอนทุกคน
Double kill.
เรียบร้อยนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวไปต่อกันในโหมดทีมไป let's go ยิงฟรีไปตัวทุกคน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห แรก ฟรีตัว เม็ดเดียวเลยอะแรกเลยเม็ดเดียวเอง เรียบร้อยนะครับ มาแล้วแรก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้ไว้คน ไปเลย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้
เวลาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทุกคนทำไมเสียงระเบิดมันค้างวะ โอ้ เยอะจัดเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มีเสียงระเบิดค้างวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Double kill.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ้อห่อหาย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว เอาน้อยหนาไปกิน ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหทุกคนเลย6 win แล้วเพิ่งแค่10 kill เองอะ แม่ง kill ละตัวเองอะโหเล่นยากมากนะครับผม เฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทำไมไม่เห็นวะทุกคนเมื่อกี้เนี้ย ดูซี่เอาอะทุกคน ไปไม่ได้ครับผม ถ้าไปปุ๊บตรงนี้ลงเลยเนี่ย สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาว่ะ มีคนอยู่ข้างหน้านะทุกคน ให้เก็บได้นะครับ ไป ไม่แลกด้วย ตัวเดียวนะครับผม เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หมดแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้เข้าว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้ คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้ทุกคน8-6แล้วโดนโต้ว่ะ
Special point.
โอ้มาว่ะทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
9วินแล้วครับโหบอกเลยว่าโคตรตึง วินท้ายครับผม เอาแล้ว ใช่ครับ เรียบร้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อยโอเคครับผมก็ชนะ10-6นะครับผมในคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ